ราศีสิงห์3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรมาดูลักษณะแรกนะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นไพ่คว้าโอกาสนะไพ่คว้าโอกาสหมายถึงว่าเขาพยายามจะโหยหานะครับในเรื่องของความสำเร็จโหยหาในเรื่องของการกระทำนะเรื่องงานเรื่องเงินใช้ชีวิตแบบ เหมือน ต้องสำเร็จต้องทำให้ได้รับชัยชนะต้องไปรับสิ่งนั้นต้องรับสิ่งนี้เขาเป็นคนจริงจังนะกับการใช้ชีวิตมากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีระบบระเบียบชีวิตเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะวางแผนชีวิตแบบเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ค่อนข้างที่ไกลเหมือนกันนะครับ มาดูซิว่าแล้ว ในเรื่องของทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นไพ่แอบนะครับ คือในเรื่องของความรักเนี่ยเขาเป็นคนแอบชอบคนนะเขาเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาศึกษาคนคนนั้นก่อนนะลักษณะหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะแบบสายส่องอ่ะส่องดูว่าคนคนนั้นนิสัยเป็นยังไงคนนี้เป็นนิสัยเป็นยังไงพอรู้สึกดีรู้สึกชอบเนี่ยก็จะจริงจังก็จะเต็มที่ก็จะเข้าหาแบบไม่แบบว่าไม่ถามไถ่เลยว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไงเขาก็จะเข้าหาเขาก็จะเป็นฝ่ายรุกเลยทีเดียวนะครับถ้าชอบคนคนนั้นจริงๆนะ แล้วดูซิว่า เป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่คิดว่าเป็นคน introvert นะครับคือไม่ได้แบบเข้าหาคนมากนักหรือว่าชอบที่จะทำหน้าที่ของตัวเองทำงานก็ทำงานแบบสุดไปเลยไม่ต้องมาปฏิสัมพันธ์อะไรกันมากนักแต่ก็อยากจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของงานในเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่านะครับ และเป็นคน แล้วซิว่าเขามีอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ แล้วมาดูซิว่า หากคุณชอบคนคนนี้นะครับจะทำอย่างไรจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นว่า1ไม้นะครับคือเป็นเรื่องของการที่หากได้เจอคนคนนี้นะและสายหนึ่งเนี่ยคุณก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะเป็นตัวตนของตัวคุณนี่แหละเพราะว่าเขาส่องคุณมาเยอะแล้วนะไม่ต้องพยายามอะไรเยอะถ้าคุณได้เจอหรือมองเห็นคุณเนี่ยแสดงว่าเขาค่อนข้างจะสืบคุณเขาค่อนข้างที่จะรู้จักคุณเป็นแบบทุกอย่างหมดไปแล้วนะเพียงแค่ว่าเขาอาจจะแกล้งโง่เขาอาจจะแกล้งที่จะแบบเพิ่งรู้จักกันนะนั้นคุณเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้ก็เป็นพอหากคุณชอบจริงๆก็เปิดเผยความเป็นตัวตนออกมาให้หมดแล้วก็รู้จักกันมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ต่างๆมันก็จะชัดเจนและก็ได้คบกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่2กันต่อนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไร นิสัยนะของลักษณะที่2นะครับไพ่ขึ้นเป็น30 บาทนะ <laughs> คือในเรื่องของตัวตนตัวเขาเนี่ยนิสัยเขาเนี่ยนะเวลาจะทำอะไรเนี่ยคือเขาก็คิดลบก่อนนะไม่ใช่ว่าเป็นคนอมทุกข์นะแต่เหมือนว่าเขา เหมือนแบบคิดเพื่อวางแผนตัวเองมากกว่าอะไรที่มันผิดพลาดอะไรที่มันเกิดขึ้นจะได้ไม่เกิดขึ้นอีกนะเป็นคนรอบคอบกับการใช้ชีวิตเวลาจะทำอะไรก็ค่อนข้างวางแผน1แผน2แผน3แผน4นะค่อนข้างมีความคิดเป็นระบบระเบียบ <laughs> ทำไมทั้ง2ลักษณะมีแต่แบบ มีความเก่งในตัวนะมีความคิดมีความอ่านต่างๆเนี่ยมีความรอบคอบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วคนคนนี้นะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็มักจะประสบความสำเร็จจากสิ่งที่เขาวางแผนด้วยเช่นกันนะครับแล้วทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นผู้หญิงที่มือไขว้หลังนะคือเขาจริงจังกับความรักเหมือนกันแต่ก็มีความผิดหวังมาเยอะนะคือมีประสบการณ์มากๆในเรื่องของความรักเขาจึงอยากจะได้ความรักที่ไม่ถูกหลอกได้ความรักที่แท้จริงได้ความรักที่ชัดเจนจริงๆถ้าใครที่เข้ามาหาลักษณะที่2เนี่ยแบบครึ่งๆกลางๆเนี่ยไม่ได้นะต้องจริงจังต้องเต็มที่ไม่ฉะนั้นเนี่ยเขาก็แบบพยายามที่จะหลีกหนีหรือถอยห่างโดยเช่นกัน แล้วเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน introvert นะคือเขาอยากมีความสุขในแบบที่เขาเป็นเขามีโลกของเขาอะอะไรที่มาเยอะแยะมากมายเขาก็จะหลีกหนีไม่สนใจมากกว่านะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณไพ่ก็ว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ หากคุณชอบคนคนนี้นะครับจะทำอย่างไรถึงจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็น9เหรียญนะสร้างความสุขสร้างความมั่นใจนั่นแหละแล้วก็อยากที่จะ ไปไปมาๆแบบที่จะไม่ชัดเจนนะถ้ารู้สึกชอบก็เต็มที่เลยนะอยากที่จะครึ่งๆกลางๆนะเพราะว่า เขาคนนี้คือเขาจริงจังถ้าจริงจังคือจริงจังเลยนะหากมาครึ่งกลางๆเขาก็ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงดีกว่านะมันทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ต่อไม่ติดกันสักทีเนี่ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ มาดูลักษณะที่3ดูซิว่าเป็นอย่างไร นิสัยของลักษณะที่3นะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะ เป็นคนเก่งนะโอ้โหคือลักษณะที่3ก็ยังมีความแบบจริงจังเหมือนกันนะกับการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนด้วยนะเป็นคนที่มักจะหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะแล้วก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือด้วยนะเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเป็นคนเก่งนะแล้วก็มีฐานะดีด้วยมีฐานะร่ำรวยด้วยนะครับมาดูซิ ทัศนคตินะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ล้วงนะครับ ไพ่ล้วงนะเป็นในเรื่องของการที่เขาก็กลัวนะกลัวความรักนั่นแหละคืออยากได้ ความรักที่อุดมสมบูรณ์นะอยากได้คนดีๆนะที่มันสมน้ำสมเนื้อสมฐานะตัวเขาด้วยนะคือเขามีความเก่งอยู่แล้วเขามีฐานะดีของเขาอยู่แล้วก็อยากได้คนคล้ายๆกันจะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับนั้นมันก็เป็นการที่เขาก็ค่อนข้างที่จะมีกำแพงเยอะนะต้องดูก่อนว่าเป็นยังไงฐานะเป็นยังไงพ่อแม่เป็นอย่างไรนะแล้วคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่านะค่อนข้างจะต้องใช้เวลากับคนคนนี้เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน introvert นะครับคือเขา เลือกสังคมนะเลือกคนที่คุยด้วยเลือกคนที่เข้าหานะครับแล้วก็หากใครไม่โอเคเนี่ยเขาก็ไม่สนใจดีกว่านะอยู่ในโลกของเขาดีกว่านะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ หากคุณชอบคนนี้นะครับจะทำอะไรจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็น7ถ้วยนะ คุณต้องมั่งมีนะคุณต้องมีความแบบ คือถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้เนาะมันต้องมีความแบบโชว์ความ เนี๊ยบโชว์ความร่ำรวยนะโชว์ความแบบต้องแต่งตัวหน่อยหรือแต่งตัวแบบไม่ค่อยถูกใจเขาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เขาแบบตัดสิทธิ์เพราะหน้าตาตัดสิทธิ์เพราะการแต่งตัวได้เหมือนกันเพราะเขาเป็นคนชอบคนแต่งตัวเนี๊ยบๆคนแต่งตัวดูดีนะคนที่พูดจาไพเราะนะคือเขาเป็นคนที่แบบ คือเหมือนมีคลาสอะเวลาจะทำอะไรมันต้องอยากที่จะ แบบไปใน อยากที่จะแบบไม่สนใจโลกไม่สนใจการแต่งตัวคือเขาเป็นคนสะอาดสะอ้านถ้าหากใครที่มันแต่งตัวที่มันแบบไม่ค่อยดูดีเนี่ยเขาก็แบบไม่ค่อยชอบไม่ค่อยอยากยุ่งนะต้องดูในเรื่องของการแต่งตัวดูเรื่องของการเข้าหาให้ดีในช่วงระยะแรกนะครับ มาดูในเรื่องของสถานที่กันบ้างนะครับ ในเรื่องของสถานที่ทั้ง3ลักษณะเนี่ยเจอที่ไหนได้บ้าง สถานที่แรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นแสงสว่างชีวิตนะมีโอกาสเจอในเรื่องของการที่คุณได้ไปเที่ยวนะไปพักผ่อนหย่อนใจนะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนี่ยก็มีโอกาสเจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ สถานที่2นะครับไพ่ขึ้นไอศครีมนะครับเป็นในเรื่องของการพักผ่อนนะการไปคาเฟ่นะหรือไปร้านไอศครีมนะก็ลองดูนะมีโอกาสได้เจอโต๊ะข้างๆลองไปส่งสายสายตาก็ได้นะมีโอกาสเจอคนคนนี้นะครับ สถานที่3นะครับไพ่ขึ้นมีโอกาสเจอคนนี้ได้ทั้งสถานที่ทำงานนะสถานที่ทำงานเดียวกันหรือว่าตึกข้างๆกันก็มีโอกาสไพ่ขึ้นไปเสริมสวยด้วยก็มีโอกาสได้เจอคนนี้จากการที่คุณได้ไปเสริมสวยได้ไปเสริมหล่อนะจากช่างแต่งหน้าช่างตัดผมต่างๆหรือเป็นช่างแต่งหน้าช่างตัดผมด้วยแล้วก็มีโอกาสนะได้จะได้พบรักกับทั้งช่างแต่งหน้าช่างตัดผมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของ ลักษณะที่ควรระวังนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นผูกมัด มาผูกพันนะมาผูกพันเหมือนกันแล้วก็พยายามจะเข้าหานะครับแล้วก็ พยายามจะให้คุณ แบบ มัดมือชกอะคืออยากให้ช่วยอะแล้วก็พยายามจะ พูดคุยคนรอบข้างพยายามจะเฮ้ยไม่ช่วยไม่ได้นะพยายามทำให้คุณรู้สึกกดดันแล้วก็พยายามจะให้คุณเนี่ยต้องช่วยเขาให้ได้ไม่ว่าจะเสียเงินไม่ว่าจะเสียใจไม่ว่าจะเสียเวลาต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับต่อมา ไพ่เติมแต่งเนี่ยมีโอกาสที่เขาเหมือนรู้จุดอ่อนตัวคุณนะว่าตัวคุณน่ะยังไงก็ต้องช่วยเหลือถ้าหากได้คุยในเรื่องนั้นเรื่องนี้ถ้าหากได้อ้างคนนั้นคนนี้ไปยังไงคุณก็ช่วยนะพยายามที่จะ ใช้คำพูดนะปลอบประโลมตัวคุณนะพยายามที่จะ ถ้าช่วยแล้วเดี๋ยวเขาจะช่วยเรื่องนี้นะถ้าช่วยเรื่องนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะช่วยเรื่องงานนะช่วยเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกแบบยังทุกข์ยังกังวลอยู่นะเหมือนเป็นการ ขอความช่วยเหลือหลักลอยแต่จริงๆแล้วมีโอกาสทั้งช่วยแล้วก็ไม่ช่วยด้วยซ้ำไปหรือทำลืมๆไปนะครับก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มันเหมือนไปเรื่อยๆอ่ะมาเรื่อยๆมาพยายามหาผลประโยชน์กับตัวคุณแล้วก็คล้ายๆกับหยอดคำหวานนิดนึงทำให้คุณรู้สึกดีทำให้คุณรู้สึกชอบเขา ระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่ามันก็กลับกลายทำให้คุณรู้สึกแบบ เหมือนรักเขาข้างเดียวยังไงก็ไม่รู้นะระวังให้ดีนะครับ อ่ะแล้วจะทำอย่างไรนะ ถ้าหากเจอคนลักษณะแบบนี้นะครับดูซิ ไพ่แนะนำว่าไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ พระอินทร์นะ ในเรื่องของการที่ตัวตนของตัวเขาเนี่ย คือเขามาพร้อมปัญหาแล้วก็คุณก็รู้สึกอยากจะช่วยเขาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าห้ามช่วยทุกๆคนแต่เราไม่สามารถ ทำให้ใครแบบ หมดทุกข์ได้หมดหรอกนะช่วยเท่าที่ช่วยได้อย่าเป็นพระโพธิสัตว์จนเกินไปนะครับบางอย่างเราก็เอาสิ่งที่เราไหวไม่งั้นกลับกลายเป็นการเราทำบุญแล้วมันทุกข์เองอ่ะมันก็ยิ่งเป็นบาปกับตัวเองนะเราเนี่ยช่วยเท่าช่วยได้ก็เป็นพออย่าให้ใจอย่าให้ตัวคุณ เกิดความลำบากมากจนเกินไปก็เป็นพอนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ